วันนี้มาพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะครับ อันนี้น้องไรเฟิล น้องท็อปกันอยู่ไหน น้องท็อปกันเข้ากล้องหน่อย
ผมเป็นคนอ่านครับ
อ๋อ น้องกันเป็นคนอัดเหรอ
ถ่ายรูปเหรอ ไหนบอกเป็นคนอ่าน ตัวผมนะครับ นี่คือ ตึกลูกเต่านะครับ ก็ จะมีคนตัดต่อก็
ขอผ้าปิดปากออกด้วย เดี๋ยวก่อนครับ วันนี้เรามาเล่นอะไรเนี่ย พี่เฟิร์นเล่นบอลลูนอยู่เหรอ เล่นอะไร ฟองอากาศ ไหนๆทำกันลองทำสิ พี่เฟิร์นให้น้องว่า
เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ก่อน ใกล้ๆเอาไปใกล้ๆ โอ้ ไฟดูดใหญ่เลย โอเค อันนี้เกมอะไรเนี่ย โอ้พี่ท็อปพี่ไรเฟิลกับน้องท็อปการมีพลังแสงด้วย โอ้ปล่อยพลังกันใหญ่เลย
ชอบไว้ตรงกลางมากเลย
เราคอปเตอร์ไม้ไผ่นะ